เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะ โดยทางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้มีการจัดงานนะคะ ระลึกถึงนะคะพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยกรค่ะ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เนื่องในวันวิทยุกระจายเสียงไทยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี นายชัยวัฒน์บุญชวลิตค่ะ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองได้เป็นประธานในพิธีสงฆ์และวางพวงมาลัยนะคะถวายสักการะพระรูป พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยกร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งกิจการวิทยุกระจายเสียงไทย เนื่องในวันวิทยุกระจายเสียงไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีอดีตผู้บริหารพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการ เจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง นักจัดรายการวิทยุและสื่อสารมวลชนในพื้นที่ค่ะ ได้เดินทางร่วมมา ขออภัยค่ะ ได้เดินทางมาร่วมนะคะแสดงความยินดีในงานครบรอบ เก้าสิบห้า ปีวิทยุกระจายเสียงไทยจากนั้นค่ะกิจกรรมภายในงานนะคะก็ยังมีการเสวนานะคะซึ่งมาในหัวข้อ โซเลนาไม่ร่วมใจคนไทยเฮ็ดสื่อวิทยุนะคะหรือว่าโสเลหน้าไม้รวมใจคนทำสื่อวิทยุโดยมีด็อกเตอร์นะคะไขนภาสุทธิอาคารประธานกลุ่มรวมใจไทยอุบลผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชาวมีหนองว่าค่ะเลขานุการศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าอุบลราชธานีนักจัดรายการวิทยุผู้ประกาศข่าวร่วมกันถ่ายทอดประสบการณ์ด้านสื่อมวลชนนำไปสู่อนาคตและทิศทางของวิทยุกระจายเสียงให้มีความน่าเชื่อถือด้านข้อมูลข่าวสารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมนะครับสำหรับกิจการกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งตรงกับวันพระราชพิธีฉัตรมงคลนะครับในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด โดยพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงเปิดนะครับการส่งวิทยุปฐมฤกษ์ณสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไทมีกำลังส่งนะครับ สองจุดห้า กิโลวัตต์ โดยอัญเชิญ โดยอัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันพระราชพิธีฉัตรมงคล กระจายเสียงสู่พสกนิกรนะครับ มีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการวิทยุกระจายเสียงได้ริเริ่มนะครับจัดตั้งขึ้นและทำการทดลองตลอดมานั้น ก็ด้วยความมุ่งหมายที่จะส่งเสริมการศึกษา การค้าขาย และการบันเทิงแก่พ่อค้าประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของการ ส่งกระจายเสียงทางวิทยุแห่งประเทศไทย ต่อมาเองครับทางรัฐบาลก็ได้มีการจัดตั้งสำนักงานโฆษณาการขึ้น โดยโอนสถานีวิทยุต่างๆ ไปอยู่ในการควบคุมดูแลของทางสำนักงานโฆษณาการ หรือกรมประชาสัมพันธ์ในปัจจุบัน ภายใต้ชื่อสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นเครื่องมือสื่อสารนโยบายของทางภาครัฐ ไปสู่พี่น้องประชาชน และยังมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ความรู้และก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้อย่างกว้างไกล ครอบคลุมทุกพื้นที่และมีประสิทธิภาพจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือว่าสวทค่ะสังกัดกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงรัชดาภิเษกเขตดินแดนกรุงเทพมหานครมีเครือข่ายในส่วนกลางครอบคลุมนะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคลื่น เอฟ เอ็ม หก นะคะความถี่และคลื่น เอ เอ็ม สาม ความถี่นะคะรวมถึงเครือข่ายวิทยุภาคบริการโลกจำนวน ห้า ความถี่และเครือข่ายในส่วนภูมิภาคทั้งหมด แปด เขต จำนวน เก้าสิบ สถานีนะคะซึ่งแบ่งเป็น เอฟ เอ็ม แปดสิบสอง สถานีและ เอ เอ็ม อีก แปด สถานีในส่วนของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองนะคะเป็นเครือข่ายในส่วนภูมิภาคครอบคลุมพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีคลื่น เอฟ เอ็ม สิบ ความถี่ค่ะและคลื่น เอ เอ็ม สาม ความถี่มีบทบาทนำในการกำหนดประเด็นความคิดสำคัญในการสื่อประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนั่นเองค่ะก็ถือว่าเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะที่
ใช่ครับ
ปกติเราน่ะถ้ายังไม่มีทีวีเราก็เริ่มจากการฟังวิทยุนี่แหละ
อืม ใช่แล้วครับ
นะคะรวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่เวลาเขาไปทุ่งไร่ทุ่งนาไปทำสวนเขาก็เปิดวิทยุทิ้งไว้นะ
อืม ที่ไว้นะครับก็
ใช่
ฟังๆไปเพลินๆ เปิดเพลงเพราะว่าก็จะมีพี่ดีเจนะครับมาจัด
อืม ใช่ค่ะ
รายการให้เราฟังอย่างเพลินๆรวมไปถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่ทาง่สำนักประชาสัมพันธ์ก็ไล่เรียงออกมาให้ทุกคนได้รับสู้รับทราบถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ
ใช อืม
อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นนโยบายของทางภาครัฐเอ่ยข้อมูลทั่วไปเอ่ยการเตือนภัยต่างๆเอ่ยก็มีครบทุกๆอย่างนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อ่ะ